สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ อยู่ที่บ้านกาสลองรีสอร์ทค่ะ เช้านี้ก็มีฝนตกปรอยๆ อากาศครึ้มๆ เราก็เลยเอาบรรยากาศที่รีสอร์ทบ้านกาสลองมาฝากทุกคนนะคะ มีทางเข้ารีสอร์ท รีสอร์ทที่นี่ก็บรรยากาศดีค่ะทุกคน ภายในสวย ห้องพักก็สะอาดนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในรีสอร์ทค่ะ ติดต่อห้องพักก็จะติดต่อตรงนี้ ทางโน้นก็จะเป็นทางเข้าค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟ บริการลูกค้าที่มาเข้าพักที่รีสอร์ทนี้นะคะ ตอนเช้าก็จะมานั่งดื่มกาแฟตรงนี้กันนะคะ รีสอร์ทจัดไว้ให้ผู้ที่เข้าพักค่ะ มะนาวที่รีสอร์ทเขาปลูกเอาไว้ค่ะ ดกมากจนต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะคะ นะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่มะนาวเป็นพวงเป็นพวงอยู่ ดกค่ะ เนี่ยไม้ค้ำ ส่วนเราก็จะพักอยู่ห้องนี้นะคะ หลังนี้ รีสอร์ทเป็นหลังๆ เราก็จะพักอยู่หลังนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นสระน้ำ สระเลี้ยงปลาเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้ดูนะคะ แต่ว่าตกปลาไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางรีสอร์ทเลี้ยงไว้สวยงาม เลี้ยงไว้ให้ดูเล่นๆ รอบๆสระของรีสอร์ทมีต้นมะพร้าว ด้านนู้นจะมีดอกไม้ เวลาตื่นมาบรรยากาศเช้าๆดีมากเลยค่ะ ตื่นมาอากาศดีมากๆ แต่วันนี้ฝนตกปรอยๆ เหมาะกับการนอนหลับค่ะทุกคน โอ้ ไม่อยากจะตื่นเลยค่ะ เราไปดูสิ มีดอกบัวอยู่ฝั่งทางนู้น เอ๊ะ นะคะ นี่ก็จะมีดอกบัว ดอกไม้สวยๆ หน้าห้องพัก นี่ค่ะเป็นด้านในของรีสอร์ท มีที่พักเป็นหลังๆค่ะ หลังนี้ก็จะหลังใหญ่หน่อยประมาณ 1,200 นะคะ พักได้ 4-5 คนนู้นนะคะ ด้านโน้นก็ภายใน ส่วนสองหลังขาวๆนี้เป็นหลังใหม่ ด้านในบรรยากาศดีมากสดชื่นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบึ้งเล็กๆนะคะ มีบัวสีแดง มีดอกไม้ ตอนเช้ามาตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นบึง แล้วก็สดชื่น ตรงนี้ก็จะเป็นบึงบัวเล็กๆ มีปลาเลี้ยงด้วยเล็กๆน้อยๆ ตื่นเช้ามาเราก็มานั่งจิบกาแฟ แล้วเราก็มองมาที่บึง เจอดอกไม้ก็ใจสดชื่นค่ะ โอเคนะคะทุกคน เช้าวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังไปกับเช้าวันอังคารนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า